เห็นบอกว่าบ่นเรื่องค่าเทอมลูกไงคะสองคนเกือบล้านยังไงปีหนึ่ง
เออ เออ
ยายเหมือนกันเนาะ
เออยังไง
เห็นแม่คุณยาย
มันยังไงครับ
เห็นยอดแล้วตกใจ
ถึงก็ตกใจ
เออ
ตกใจเพราะว่าตอนตั้งแต่
กี้มองตรง
ค่าเทอมตอนสมัยเราเราก็ว่า
แข็ง
แพงแล้ว
มันก็แพงแล้ว
แล้วเออ
ใช่เราว่ามันก็แพงแล้วตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดแม่เคยบ่นว่า80,000ก็แพงแล้วต่อเทอมนะตอนนี้โรงเรียนอินเตอร์ก็ฟาดเข้าไปประมาณเทอมละประมาณ
อ่า
200,000
200,000กว่าๆของกี้200,000กว่าๆเด็กเล็กนะ
ต่อคนละ
มากกว่า มากกว่า
คนละ
รุ่นกี้สามเท่า
มากกว่ารุ่นกี้3เท่า2ปีหนึ่งมี2เทอม240,000บวกกันเป็น480,000 480,000 2คนก็เกือบล้านแล้วค่ะ
อือหื
อีกไม่กี่วันก็
เออเป็น
อ
ล้านแล้ว
ไงบ้างคะคนเป็นแม่
อืม
สุดเลยไหมพอบวกเลขออกมา
คือจะบอกว่าไม่ให้เรียนก็กระไรอยู่ จะบอกว่าไม่ให้เรียนก็กระไรอยู่แต่
<laughs> แล้วอนุบาลด้วยเนาะ เออ
มันก็อันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ก็ต้องสู้ต่อไปเหมือนกัน
เออแต่เห็นคุณยายบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงเอง
เดี๋ยวยายสอนเอง
เอาตังค์มาให้ 8,000
ยายบอกว่ายายจะสอนเองบอกยายบอกจะสอนเองแต่ตอนนี้คือยายเป็นบ้านหมุนไปแล้วนะยายมาอยู่บ้านได้3วันยายก็บอกว่า
เออ อ่า
เออ
เดี๋ยวขอไปพักผ่อนสัก2วันเดี๋ยวกลับ
ทำไมคะ
เพราะว่า
มาใหม่
เจออะไรคะเจออะไรคะ
เขาเริ่มแบบว่าเขาเริ่มวิ่งแบบ
อ่า
คือไม่ใช่เริ่มวิ่งหรอกเขาเริ่มแบบว่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมีแบบไปทำนู่นทำนี่คนนี้อยากเล่นอะไรคือ
อื ม
ยายจับไม่ทัน
เอาใช่จับไม่ทันหรือว่าแบบ
ยังเวียนหัวเลย
อยู่บ้านเนี้ยอยากว่ายน้ำเขาถอดเสื้อผ้าแล้วเขาลงสระว่ายน้ำเลยอย่างเงี้ย
ไปเลย
อ่า
คือเขาแบบเร็วมากไวมากก็เลย ช่วงนี้และ2คนด้วยล่ะค่ะถ้าคนเดียวมันยังแบบพอ2คนก็จะแบบว่า
อ่า อืม
ยายเลยขอไปชาร์จพลังใหม่วัน
ยายขอไปชาร์จพลัง2วันเดี๋ยวกลับมาใหม่
เออ
ก็คือยายท้อใจแล้วไม่สอนแล้วหนังสือหลานเดี๋ยว
อัน
ยาย
กี้รู้สึกไงบ้างกับเรื่องของค่าเทอมที่มันแพงขนาดนี้
เออ เออ
พี่คิดว่ามันอาจจะ แรงไปนิดหนึ่งแรงไปนิดหนึ่งถ้าเทียบกับ
อืม
income ของคนในประเทศเรา
ผู้ปกครอง อ่า
income เราไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือถ้าสมมติว่าเราเอาแบบ ลูกคนหนึ่ง480,000 480,000เท่ากับเดือนหนึ่งก็อยู่ตกประมาณ40,000 40,000ไม่รวมค่าแบบนู่นนี่นั่นอ่ะแบบ40,000นี่คือ เงินเดือนเยอะนะอันเราแล้วเราได้เงินเดือน50,000ให้เราโฉลงกับลูก40,000 มัน
อืม อืมอืม
ก็กระไรอยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
กว่าที่จะมาปิดจ็อบตรงเนี้ยมันเคยมี choice ที่มันสูงกว่านี้ไหมคะ
อืม
มันใกล้เคียงกันมากค่ะมันแบบไม่ได้แตกต่างเยอะแต่ว่ากี้เลือกเอาแบบใกล้ๆบ้าน
อืม
ใช่เลือกที่แบบว่าใกล้บ้านซะ เป็นหลักเลยแหละเอาหลักๆคือใกล้บ้านทีนี้มันก็มี2อย่างให้เลือกแล้วโรงเรียนไทยหรือโรงเรียนอินเตอร์
อืม
ซึ่ง เราเลือกโรงเรียนอินเตอร์เพราะเราก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
ก็เลยอยากให้เรียนโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยแหละ
เริ่มเข้าเรียนเมื่อไหร่
เออ
เข้าสิงหา15ค่ะ
อื
เออ
อุ้ยไม่กี่วันไม่
ม
อีกไม่กี่วัน
ถึงเดือน
เดือน
ค่ะ
เขาตื่นเต้นหรือต้องบอกเขายังไงเขาว่าต้องไปโรงเรียนแล้วนะลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย
หน้า เออ
ที่บอกว่าไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเล่น <laughs> ไม่ได้เรียกว่าโรงเรียน
ไม่ได้บอกว่าโรงเรียน
เออ
ใช่ไม่ได้เรียกว่าโรงเรียนกลัวเดี๋ยวแบบว่า
อ่า ไม่
อืม
กลัวกลัวคำว่าโรงเรียน
ยอมไป
กลัวเดี๋ยวเขากลัวคำว่าโรงเรียนตอนนี้ก็จะบอกว่า
อ่าลงเล่น
เล่นนับเลขเล่นระบายสีไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเล่น
อ่า
แล้วเขาโอเคไหม
ได้พาเขาไปดูยัง
พาเขาไปดูแล้ว
เขา
เป็น
ค่ะ
อ่า
ยังไงบ้าง
โอเคไหมฟิต
เขาก็เล่นเปรียบเสมือนโรงเล่นนั่นแหละค่ะ
โอเค
โอเคอยู่
เออแล้วคุณแม่ทำใจยังไงแบบว่าจะร้องไห้ไหมจะ
ก็ เออลุ้นไหมว่าเขา
มีน้ำตาไหม
วันแรกวันแรก
ไม่น่าจะ
เออ ค่ะ
กี้ว่ากี้ไม่น่าจะแต่ว่าคุณพ่อไม่แน่
อืม อืม
เราสตรองกว่า
ไม่หรอกค่ะเขาไปเดี๋ยวเขาก็กลับมามันแค่3-4 ชั่วโมงเองไม่ได้
อ่า
อะแต่ละคนก็อาจจะรู้สึกไม่เหมือนกันสำหรับเราก็คือ
อืม
ก็ไปโรงเรียน
ก็ใกล้บ้านด้วย
อืม
แล้วก็ใกล้บ้านด้วยเอาแบบง่ายๆอะไรเงี้ย
เตรียมรับมือกับวันแรกที่เขาไปต้องไปยังไงนะถ้าบางคนแบบลูกร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ
ร้องไห้ไม่ยอมเข้าโรงเรียน
รู้สึกว่าที่โรงเรียนคือไม่ให้ลงคือ รถแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือไม่ได้ต้องลงไปแล้วก็ล่ำลาให้มัน
ส่งเอิงเอย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปถึงปุ๊บเปิดประตูรถคุณครูเขาจะช้อนไปเลย
โอ้โ
อ๋อ
อ๋อ การระวังตัว
ห
แล้วคุณครูก็ไป จัดการกันเอง
I love you ขอบคุณมากค่ะ
แอบโหดอยู่นะ คือไม่ได้พ่อแม่ไม่ได้ไม่ต้องส่ง
ไม่มีเวลาได้ลำลา
ไม่
ลา
ใดๆ
ต้องถึงแล้วไปเลยลูก
กันในรถ
อ๋ออ๋อ
เงี้ยอะไรประมาณนี้อาจจะเพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วยเขาก็ไม่อยากให้แบบว่าผู้ใหญ่ต้องแบบไปผู้ปกครองไป
อ๋อ อ๋อ
เจอกัน
ยืนรอล่ำ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะพื้นที่ มันจำกัดคือโรงเรียนที่กี้ไปเป็นโรงเรียนแบบเล็กๆ
อืม
ห้องนึงมีแค่ประมาณ8-12 คน
โอ้
เออเตรียมใจยังไงกับที่แบบว่าลูกต้องห่างอกเขาอยู่กับเราตลอดที่ผ่านมา
อ๋อ
เหมือนอีกหนึ่ง step ของเขาว่าแบบต้องไปโรงเรียน
ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น
โอเค
<laughs> ก็
อ่า
แค่ก็อย่างที่บอกมันแค่3-4 ชั่วโมงเอง 3-4
อ่า
อ่า
ชั่วโมงยังแบบว่าดูซีรีส์ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะก็เลยแบบ
แสดงว่าเขาเรียนเลิกแค่ประมาณเที่ยงเนาะ
เขาเริ่มเรียน 8:30เสร็จบ่ายโมงค่ะ
อืม อ๋อแป๊บเดียวเอง
อ่า แสดงว่าในช่วงนั้นเราก็เป็นมีอิสระสำหรับตัวเองละ
อืม
เราก็อาจจะหาอะไรทำเพราะว่าจะตื่นไปส่งเขาก็ตั้งแต่8:30ถึงบ่ายโมงก็อาจจะ
อืม อ่ะ
หานู่นนี่นั่นทำ
ที่อย่างเรื่องพอค่าเทอมมันสูงเงี้ยเราต้องตั้งเป้ากับพี่เราคุยกับป๊อกไหมว่าเราต้องรับงานให้
อืม
ยังไงต่อ
มากขึ้นนะต้องยังไงให้เออ
แต่ละปีหนึ่งต้องมีเงินเท่าไหร่เจียดไว้สำหรับของลูกเท่าไหร่
ต้องเจียดเออ
อันนี้คือโชคดีคือคุณปู่เป็นคนรับผิดชอบ
โอเค
อ๋อ
อ๋อ
ตบมือให้คุณปู่
เรา เราอ๋อเราก็เลย happy
เออ เออ
ค่ะ
เรียนเลยลูก
ก็เลยไม่กังวลเท่าไหร่ใช่ไหม
เพราะว่าคุณปู่รับผิดชอบหลานๆทุก
อ๋อ
อ่
คน
อ่า
า
ใช่
คืออันนี้คุณปู่ออกปากเองเลยใช่ไหมคะว่าอ่ะเดี๋ยวคุณปู่จ่ายเอง
ใช่ค่ะ ใช
อ่า
่
จ่ายจนจบปริญญาตรีเลยไหมคะหรือว่ายัง
ไม่
เออคุณปู่ว่าถึงไหนว่าถึงไหน
เราไม่ได้คุยถึงขนาดนั้น
เออ
เราเอาให้ปู่สะดวกค่ะ
เออโอเค
ค่ะ
แต่ได้เต็มที่ใช่ไหมคะปู่ได้เต็มที่เลย
คุณปู่เขาก็ดูความเหมาะสมเขาก็ดูเช็คว่าแต่ละเดี๋ยวนี้มันราคาเท่าไหร่เนี่ยมันราคาเท่านี้หมด
อ่า อืม
อ่า
มันประมาณเนี้ยหมดเลยถ้า
อ่า
อืม
เป็นแบบโรงเรียนอินเตอร์แล้วถ้าเป็นอินเตอร์ที่เล็กหน่อยจำกัดคนหน่อยว่าแบบไม่ ครู2 คนดูแลเด็กประมาณ10 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะอยู่ประมาณนี้
พอคุณปู่ออกปากแล้วเราเป็นไงคะ
โล่งโล่ง
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ย่อสวยเลย
วายอ
เออ เอ
ค่ะ
เออ
อ
ก็ถือว่าก็โอเคแบบเหมือนได้อ่ะไม่เป็นภาระตรงนี้เท่า
อืม
ใช่คือเขาคือคุณ
ไหร่
อืม
ปู่ก็รู้สึกว่าการแบบลงทุนกับเรื่องแบบ
การศึกษา
การศึกษาแล้วก็
อืม
มันเหมือนกับเป็นการแบบ shape ตัวเอง shape เด็กๆตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าควรที่จะลงทุนใช่
อืม
เออ
อืม
อ่ะถามอีกแล้วนะคะเห็นว่าไปอยู่แล้ว 70 ล้าน
บ้านใหม่บ้านใหม่
อืม
ยังไงคะ
ก็ขอบคุณคุณปู่อีกหนึ่งทีเช่นเดียวกันค่ะ
เอาคุณปู่ออกให้เหรอคะ
เออ คุณปู่ให้
คุณปู่ออกค่าสร้างบ้านให้
อ่า
เฟอร์นิเจอร์
70 ล้าน
ข้างในจัดการเอง
อ๋อแต่
คุณปู่ออกไปเกินครึ่งไหม เกือบหรือ80-70%ของราคาบ้านทั้งหมด
หรือว่าบ้านทั้งหมด
แต่โอ๊ยอันนี้คือแค่
ถามยัง
คุณปู่ ประมาณตีสักประมาณ80กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้
ใช่ค่ะ
คุณปู่ดีจังอะ
ก็คือใน 70 ล้าน
<laughs> อยากมาเป็นลูกหลาน
เออ
เพิ่มไหมคะรับเพิ่มไหมคะ
70 ล้านนี่คือคุณปู่จ่ายให้เต็มหรือว่ารวม
หอของคุณปู่น่าจะตีสักประมาณ55อะไรประมาณนี้ 55เกือบเกือบ60
55 อ่านอกนั้น
บ้านใหม่ดีไหมคะ
อืมเฟอร์นิเจอร์คือเราออกเอง
เป็น
เฟอร์นิเจอร์ออกเองเพราะว่า ลูกหลานแต่ละคนก็
ชอบไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกัน
ชอบไม่เหมือนกันใช่ชอบไม่เหมือนกันแนวคนละแนวแต่ละ
อืม อืม อืม
บางคนอาจจะแบบอยากจะลงทุน กับ built-in บางคนอยากจะลงทุนกับเฟอร์นิเจอร์เพราะฉะนั้นก็คือก็จะมีงบ
อืม
ส่วนหนึ่ง
อืม
เออ
เกินอะไรยังไงก็ดูแลเอาเอง
ไออย่างเรื่อง
แล้วของ
อืม
ของการ
กี้เท่าไหร่ของกี้เท่าไหร่
ของที่อย่างงบคุณปู่มันหมดไปกับ interior แล้ว
เข้าแล้ว
เฟอร์นิเจอร์ก็เลยต้องออกเอง
เออ
อ๋อ
เอออย่างเรื่องของการตกแต่งเนี้ยเรามี
เออ
ทะเลาะกันไหมหลายหลายคู่จะทะเลาะกันเรื่องจะเอาอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
สไตล์แบบ
ไม่ค่อยได้ทะเลาะกันค่ะ
หรือแบ่ง
อ่า
ก็คือคุยไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า
สัดส่วนกัน
ตรงที่เป็นส่วนรวมให้มันแบบประมาณไหนแล้วพี่ปอก็จะมีโซนที่เป็นของเขาที่เขาอยากจะนั่นแล้วของเราก็จะมีโซนที่เป็นของเรา
อืม อืม
มันก็เลยไม่มีปัญหาด้วยแหละมั้งคะใช่
ก็คือคุยเคลียร์แต่แรก
ใช่เราก็รู้ว่าคือสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เขาชอบอะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่
อืม
อืม
ว่าเราก็ต้องเอาสองอย่างแบบ
มารวมกัน
มารวมกันให้มันโอเคที่สุดแล้วก็คุยกันว่าอยากได้อะไรที่มัน
อืม
อยู่ไปได้แบบนานๆ
กลาง
อืม
เราก็ไม่อยากแบบทำบ่อยเพราะมันปวดหัวนะคะ
อืม
ตอนนี้ย้ายไปอยู่100%หรือยังคะหรือว่ายัง
อืม
ย้ายไปอยู่100%แล้วค่ะ
อืม
ก็จะไกลจากในเมืองแบบ
ออก
วันนี้กี้ใช้เวลามาประมาณ45นาที40นาที
จากเป็นไงบ้างแบบไปอยู่ชานเมืองจากปกติเราก็เป็นเด็กในเมืองอยู่ตลอด
เออ
คือที่จริงอะแต่ก่อนอะกี้ย้ายบ้านบ่อยแล้วทีนี้คือก่อนหน้าที่จะมาอยู่คอนโดในเมืองก่อนที่แต่งงานกับพี่ป๊อกอะค่ะกี้อยู่มีนบุรีสุขาภิบาล3
อืม
ไกลอะก็รามคำแหง168อะ
อ่า
อืม
ศิวิไลสุดก็คือเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยไม่ได้แบบแล้วเราก็ไปโรงเรียนจากที่นั่นทุกวันไปเรียนมหาลัยก็คือเอแบกบางนาค
อืม อืมื
อ
นอกเมือง
นอกเมืองตลอดอ่า
มันนอกเมืองมันไกลมันอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้รู้สึกช็อก กับการที่แบบว่าต้องย้ายไปอยู่ในที่ที่แบบว่าไกลขึ้นมาหน่อยนอกเมืองหน่อยห่างจากในเมืองประมาณแบบ30
ไกล อืม
8 โลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ได้เราต้องรู้เวลาคือต้องรู้เวลาคือโชคดีที่กี้ไม่ได้ทำงานแบบ เข้า8 โมง9 โมงแล้วก็ออก5 โมงเย็นอันนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่รถติดก็คือโชคดีคือเราสามารถที่จะแบบเลือกเวลาได้ว่าถ้าสมมติเราจะเข้ามาทำงานเวลานี้ถ้ามันเช้ากี้ก็จะมานอนคอนโดเพราะว่าจะได้ไม่ต้องฝ่ารถติดแต่ถ้าเป็นงานที่เราสามารถเลือกเองได้อย่างแบบเราถ่ายรายการของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเลือกออกจากบ้านสักประมาณ11
อืม อืม อืม
โมงไม่ให้รถมันติดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องจัดการ
อืม อ่า
ซึ่งโรงเรียนลูกก็คือใกล้บ้านใหม่
ใกล้บ้าน
โรงเรียนลูกคือใกล้บ้านใหม่ไปเลย
โอเค ใช้เวลาเดินทางก็คือนิดเดียวไม่ได้เป็นปัญหา
ใช่ใช้เวลาเดินทางง่ายๆเร็วๆสะดวก
อ่า อืม
ชอบบ้านใหม่
เออ
ชอบค่ะเพราะว่าเขามีพื้นที
อ่า
แต่ก่อนเขาอยู่คอนโดแต่ก่อนเขาอยู่คอนโดไม่มีพื้นที่เวลาแบบจะ
ว่า
อืม
เล่นเล่นอะไรมันจะจำกัดอะอย่างเช่นพวกจักรยานมันจะ
อืม
ห้ามผ่านฝั่งล็อบบี้ห้ามไปตรงนั้นห้ามไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือเขามีพื้นที่ที่แบบ
อืม ไปได้
ที่มันไปตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเขาอาจจะ
อื ม
happy แต่ก็มันก็มีข้อดีข้อเสียเขาไม่มีเพื่อนเพราะอยู่คอนโดก็จะมีห้องอื่นๆที่แบบว่า
อืม
เล่นกันด้วยกัน
ใช่ห้องอื่นๆที่อายุใกล้ๆกันมี
อ๋อ อ่า
ลงมาเล่นส่วนกลางเจอกัน
เพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนี้ ใช่แต่อันเนี้ยเขาก็คือจะไร้เพื่อนเพราะว่ายังไม่ได้ไปโรงเรียนยังไม่ได้ไปเรียนแต่เขาก็เราก็ถามเขานะว่าคิดถึงเพื่อนไหมเขาบอกเขาไม่คิดถึง
โอเคโอเค
อ้าวเหรอ
รู้เรื่อง
แล้ว
เออ
แล้วสนุกใช่ไหมเขาบอกว่าเขาโอเค
อ่า
เขา happy เขาพอมาคอนโดเขาบอกว่าเขาคิดถึงจักรยานเขาเขาไม่คิดถึงเพื่อนแล้วอ่ะก็แล้วแต่ลูกเอาที่สะดวกเลย
อ่า เรื่องงานในวงการ
โอเคค่ะ
เอออย่างกี้ก็แบบงานในวงการเนาะหลายคนคิดถึงแล้วว่าแบบ
นิดหนึ่ง
comeback
เออจะ
อ่ะเออพออ่ะ
ค่ะ
comeback ไหมพวก
ลูกลูกเข้าโรงเรียนแล้วอย่างเงี้ยจะ
ใช่
เออ
comeback ไหมเต็มตัว
สำหรับละครใช่ไหม
อืม
ใช่
ถ้าละครอาจจะดูดูก่อนค่ะว่าแบบว่า เรื่องเนื้อเรื่องดูบทดูคนที่เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูว่าเพราะถ้าเราแบบทำแล้วเราก็แบบทำให้มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อื
ที่ชอบจริง
ม
ที่ชอบจริงๆมีบ้างค่ะมีบ้าง
ที่ผ่านมาติดต่อมาเยอะไหม
อืม
แล้วยังไม่ได้มีอันไหนที่โดนใจ
อืม
อาจจะเพราะว่ากี้เพิ่งแบบถ่ายเสร็จไปเรื่องหนึ่งที่ on air ไปแล้วก็ขอแบบพักสักนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องนึงมันถ่ายนานอ่ะมันถ่ายแบบ
อื ม
อืม
ปีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไม่อยากทำงานอะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรต้อง
อืมอืม
commit อยู่กับมันแบบถึงปีอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบเกิดโป๊ะป๊าทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่อะไรที่ระยะยาวมากๆอาจจะ
นานๆอ่า อืม
คิดนานหน่อย
อาจจะคิดนานหน่อย
คือรับแค่ครั้งละเรื่องแน่ๆไม่ซ้อนไม่อะไร
โอ้ยซ้อนไม่ไหวหรอกค่ะพี่
ไม่ว่าน่าจะไหว อืม
ซ้อนไม่ไหวงานละครนี่คือแบบเหนื่อยนะ
อืม
กี้ว่า กี้ทำงานมาหลายหลายอย่างแล้วกี้คิดว่างานละครเป็นงานที่เหนื่อยที่สุดเหนื่อยที่สุดเพราะว่ามัน7
เหนื่อยสุดอืม
โมงเช้าเดี๋ยวนี้บางกองนัด6 โมง
อืม
6 โมงด้วยซ้ำ
อืม
6 โมงเสร็จถ้า6 โมงเสร็จ3 ทุ่มถ้า7 โมงเสร็จ4 ทุ่ม
อืม
กว่าจะขับรถถึงบ้าน
อืม
อาบน้ำล้างหน้า
ไม่ไหว
เหลืออะไร
เที่ยงคืน
อาบน้ำล้างหน้าเที่ยงคืน
ตีหนึ่ง
นั่งทำการบ้านสำหรับวันรุ่งขึ้นอีก
อ่า
กว่าจะได้นอนตี 1ตี 5ตื่นอีกแล้ว
อ่า อ่า
เป็นอย่างเงี้ยคือแบบคารวะทีมที่แบบที่ทำละคร7 วันเลยอ่ะแบบ
อืม
อู้หูสุขภาพมันคือแบบว่า
อืม
หนักหนักจริง
แสดงว่าถ้ากี้จะรับอีกทีหนึ่งต้องแบบบทต้องได้จริงๆหลายๆอย่างต้องถึงจะ
ๆใช่
อยากเล่นบทอย่างประมาณไหนถ้าเกิดแบบจะ
รับ อืม
comeback กลับมา
อ๋อ
โหกี้ก็ พูดยากเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีหลายอย่างที่มันดีอะค่ะก็คือถ้าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่า สู้สิวะอย่างเงี้ยเราก็สู้เพราะว่ามันเหนื่อย
อ่า